ครับ ฟังก์ชัน หนึ่ง ส่วน x กำลังสองลบสี่ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบสองกับสองอ่ะไปดูฟังก์ชันโดยใช้โปรแกรมนะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับครูก็พลอตกราฟเหมือนเดิมเลยข้างบนเปลี่ยนจาก x เป็นเลขหนึ่งข้างล่างก็เป็นเลขสี่ประมาณนี้วาด enter นะตึ้งนี่หน้าตากราฟดูสิสวยไหมสวยงามมากเพราะฉะนั้นตำแหน่งแรกครับเราจะสังเกตดู x เท่ากับลบสองคือตรงนี้ใช่ไหมกราฟมันเป็นยังไงกันคนละเส้นกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันเลยไม่ต่อเนื่องทำนองเดียวกัน x เท่ากับสองคือเส้นนี้ต่อเนื่องไหมไม่แต่ถ้าเป็นสามเป็นสี่ไปเรื่อยๆเขาก็จะใช้กราฟเส้นนี้หมดเลยใช่ไหมครับมันก็จะเกิดการต่อเนื่องหรือถ้าเป็นหนึ่งเป็นศูนย์เป็นลบหนึ่งเขาก็จะใช้เส้นที่โค้งเหมือนพาราโบลาคว่ำแบบนี้ก็จะพบว่ามันต่อเนื่องแต่ถ้าเป็นอะไรฮะลบสามลบสี่ก็จะใช้เส้นนี้เนาะก็จะทำให้ต่อเนื่องนี่แหละครับวิธีการหาที่ง่ายและเร็วที่สุดนะครับเพราะนั้น exercise ที่สิบเขาต้องการให้เราหาค่า k ที่ทำให้ฟังก์ชันเป็นไงต่อเนื่องอ่ะมาดูนะครับ exercise สิบวิธีการง่ายๆเลยก็คือนำฟังก์ชันกิ่งมาเท่ากันอ่ะนักเรียนจดตามนะครับนำฟังก์ชันกิ่งมาเท่ากันจากนั้นแทนค่า x ลงไปโดยค่า x เนี่ยโจทย์เขาจะบอกมาให้ละว่ามันคืออะไรนะครับเมื่อแทนค่า x เสร็จแล้วเราก็จะแก้สมการหาค่า k อันนี้คือวิธีการนะครับแก้สมการหาค่า k ดังนั้นเมื่อดูข้อที่หนึ่งลูกข้อที่หนึ่งฟังก์ชันที่เขาให้เรามาก็คือ เจ็ดเอ็กซ์ ลบสอง เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งกับ เค เอ็กซ์ กำลังสอง เมื่อ x มากกว่าหนึ่งวิธีทำตามขั้นตอนเลยเราจะนำฟังก์ชันกิ่งมาเป็นไงกันเท่ากันก็คือ เจ็ดเอ็กซ์ ลบสอง เท่ากับอะไรครับ เค เอ็กซ์ กำลังสองจากนั้นแทนค่า x ค่า x วิธีสังเกตก็คือหนูมาดูโจทย์ว่า x เนี่ยเป็นอะไรในข้อนี้ x ควรจะเป็นอะไรครับ x เป็นหนึ่งนะครับก็แทนค่าลงไปเป็นเจ็ดคูณหนึ่งลบสองเท่ากับ k คูณหนึ่งกำลังสองที่เหลือคิดเลขตามปกติได้เลยเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดลบสองเหลือ ห้า เท่ากับ หนึ่งกำลังสองได้ หนึ่งคูณ k ได้ k นั่นเอง นะครับ ได้ ได้ k นั่นเอง เพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่สมบูรณ์ของตรงนี้มันคือ ห้า x ยกกำลังสอง นะครับ แต่เขาถามหาค่า k ก็ตอบไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ห้า x ยกกำลังสอง เดี๋ยวครูจะพาไปดูว่าถ้าใช้โปรแกรมแล้วเนี่ย ถ้า k ไม่ใช่เลขห้า มันจะต่อเนื่องหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ระหว่างนี้ให้นักเรียนจดสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไปต่อนะ อ่ะ มาดูเป็นกราฟนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ ครูก็พลอตตามที่โจทย์ให้มาเลย คือ เจ็ด x ลบสอง หน้าตาเป็นเส้นสีเขียวแบบนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันเส้นตรงเนาะ อ่า ต่อไปตัวที่สอง สิ่งที่เราหามาได้คือ ห้า x กำลังสอง ใช่ไหมครับ ห้า x กำลังสอง พิมพ์เข้าไป นี่ มายัง ตึ้ง หน้าตาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น ถ้า x เท่ากับหนึ่ง หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ เด็กๆ เด็กๆเห็นหนึ่งไหม ทุกคนดูจอเห็นหนึ่งไหม หนูจะได้เข้าใจมากขึ้น พอลากขึ้นไป เป็นไงครับ ตำแหน่งนี้ นี่ x เป็นหนึ่ง กราฟมันไปหากันได้ไหม ได้ นะครับ ก็เลยทำให้ฟังก์ชันข้อนี้ต่อเนื่อง เมื่อ k เป็นเลขห้า แต่ถ้าทุกคนดูจอนะครับ ครูเปลี่ยนตรงนี้ อ่า ดูเมาส์ครูนะ ครูเปลี่ยนตรงนี้ไม่ใช่เลขห้าบ้าง ไม่ใช่เลขห้า เอาเป็นเลขอะไรดีลูก ชอบเลขอะไร อ่า เลขเก้า สมมติเป็นเลขเก้า อ่า กราฟก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ครูก็ย้อนกลับมาถามว่า แล้วตำแหน่งเดิมที่ x เป็นหนึ่งเนี่ย มันต่อเนื่องเปล่า เห็นไหมฮะ มันเป็นไงกัน มันเป็นคนละเส้นกัน มันก็จะไม่ต่อเนื่องละ นะครับ ก็ไปดู ทีนี้ถ้าถามว่ามันต่อเนื่องที่เลขอะไร เราก็ต้องมาดูว่ากราฟอ่ะ มันชิดกันตรงไหน ปรากฏว่ามันไม่มีเลยถูกไหมฮะ เนี่ย อย่างช่องเล็กๆตรงนี้เหมือนจะชิด แต่พอขยายซูมเข้าเนี่ยก็ไม่ได้ชิด หรือจะเป็นเลขอื่น อ่ะ สมมติครูเปลี่ยนเป็นเลขลบสอง นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ถามว่าถ้ากราฟข้อนี้จะต่อเนื่องก็คือต้องเป็นรอยตัดตรงนี้ถูกไหมฮะ ซึ่ง x เป็นเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองหกห้าห้าหกสี่สี่สามเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่หก โอ้โห ซึ่งหายากมากๆ เพราะนั้นนี่คือที่ไปที่มาว่าเวลาทำไมเราจะหาเนี่ยมันต้องจับมาเท่ากันนั่นเองนะครับ ต่อมาดูข้อที่สองครับ อีกหนึ่งข้อก่อนที่จะไปดู differentiate นะครับ ข้อที่สอง ข้อที่สอง โจทย์ของเราให้มาก็คือ f(x) เท่ากับฟังก์ชันกิ่งนะครับ kx กำลังสอง เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง กับ สอง x บวก k เมื่อ x มากกว่าสอง สเต็ปเดิมเลยครับ ตั้งต้นวิธีทำ วิธีทำก็คือเราจะนำฟังก์ชันกิ่งมาเป็นไงกัน เท่ากันก็คือ kx กำลังสองต้องเท่ากับ สอง x บวก k แล้วข้อนี้ควรจะแทน x ด้วยเลข สอง ก็เป็น k คูณสองกำลังสอง เท่ากับ สอง คูณสอง แล้วบวก k ที่เหลือคิดเลขนะครับ สองกำลังสองได้ สี่ สี่คูณ k เป็น สี่ เค ต่อไป สองบวกสอง เอ้ย สองคูณสอง เป็น สี่ ก็บวก k แก้สมการครับ k บวกอยู่ย้ายไป ลบเหลือกี่ k ครับ สาม เค เท่ากับ สี่ ดังนั้นต้องการแค่ k แต่ว่ามันมีสามมาทำไมอยู่ คูณอยู่ต้องย้ายไป หาร ดังนั้น k ของเราเท่ากับ สี่ ส่วน สาม นั่นเองนะครับ สี่ ส่วน สาม ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่ง จุดกว่าๆนี่แหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าตำแหน่งที่ หนึ่ง จุดกว่าๆนั้น ฟังก์ชัน สอง ตัวนี้เท่ากันหรือเปล่านะครับ เท่ากันหรือเปล่า ในส่วนของข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า ก็ลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ จับฟังก์ชันกิ่งมาเท่ากัน แล้วก็แก้สมการหาค่า k ได้เลย ส่วนค่า x โจทย์จะเป็นคนกำหนดมาให้ว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะครับ ร้อยนะ แทนค่านะครับ เอาเกิน เกินเบอร์ ชุบ ฟังก์ชันแรก อันแรกของเราก็จะเป็น สี่ ส่วน สาม อะไรครับ x กำลังสองใช่ไหม สี่ ส่วน สาม x ยกกำลังสอง อ่า วาดได้เป็นสีเขียวประมาณนี้ครับ พาราโบลาหงาย ส่วนตัวที่สองก็เป็น สอง x บวก สี่ ส่วน สาม นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตึง ไหนนะ นี่ไงมาแล้ว เออ อันนึงสีเขียวเป็นพาราโบลา นะฮะ สีน้ำเงินเป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นที่ x เท่ากับสอง ที่ x เท่ากับสอง สอง เราอยู่ตรงไหนเอ่ย ซูมเอาก่อน นี่ สอง อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ลากขึ้นไปต่อเนื่องไหม ต่อเนื่อง เห็นไหมฮะ ต่อเนื่อง จริงๆแล้วนอกจากตรงที่ x เท่ากับสอง ต่อเนื่องแล้วมันยังมีอีกจุดหนึ่ง คือจุดนี้ครับ ถูกไหม คือลบเท่าไหร่ ลบ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง จริงๆแล้วข้อนี้ต่อเนื่องที่สองจุด แต่ว่าโจทย์สนใจว่าตำแหน่งที่ x เป็นสอง ต่อเนื่องหรือเปล่า เราก็เลยพิจารณาเพียงเท่านี้นะครับ